สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับครูฟิล์มแล้วก็
สวัสดีค่ะ คุณครูนุ่มนิ่มค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยการเดินทางนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนหน่วย
การเดินทาง
การเดินทาง
เรื่อง
เรื่อง
รู้จักการเดินทาง
รู้จักการเดินทาง
เอ๊ะเด็กๆ คะ เวลาเด็กๆ จะไปไหนมาไหน เด็กๆ ใช้ยานพาหนะอะไรไปคะ
รถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ่าบางคนนะคะอาจจะเดินทางด้วยรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เวลาที่ไปตลาดคุณครูนุ่มนิ่มขี่รถอะไรไปคะ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์เราจะป้องกันยังไงคะคุณครูนุ่มนิ่ม
เราก็จะสวมหมวกกันน็อกค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเรา เวลาเราขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ เราก็ควรที่จะสวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะคะ ตลอดด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางกันนะคะ การเดินทางของเรามีทั้งหมดกี่ประเภทคะ
สามประเภทค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณครูนุ่มนิ่ม
มีทางอากาศ ทางบก แล้วก็ทางน้ำค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ
เดี๋ยวเรามารู้จักการเดินทางกันนะคะ การเดินทางทางบกนะคะ เป็นการเดินทางที่นิยมกันมากที่สุด แล้วก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะสะดวกนะคะ เช่นรถประจำทาง รถแท็กซี่ รถยนต์ส่วนตัว รถไฟ รถจักรยานยนต์ แล้วก็รถจักรยานค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการเดินทางทางอากาศนะคะ จะใช้เวลาที่ไม่นานนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็อาจจะแพงขึ้นนิดนึงนะคะ เช่นเด็กๆ เวลาเด็กๆไปเที่ยวต่างประเทศเด็กๆก็จะต้องขึ้นเครื่องบินนะคะ ต่อมาเป็นวิธีการเดินทางทางน้ำนะคะ จะใช้เรือในการโดยสารนะคะ อ่าเด็กๆบางคนก็อาจจะเคยขึ้นเรือกันแล้วใช่ไหมคะ อ่าในเรือนะคะก็จะเปรียบเสมือนบ้านเลย บางคนก็จะขึ้นเรือเพื่อไปตกหมึกตกปลา หรือว่าไปพักผ่อนกินอาหารไปท่องเที่ยวค่ะ อ่าต่อมานะคะเราก็จะมาดูการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางกันค่ะ เวลาที่เด็กๆนะคะ อ่านั่งจักรยานยนต์นะเด็กๆก็ควรที่จะสวมหมวก กันน็อกทุกครั้งนะคะ แล้วก็เวลาที่เด็กๆนะคะนั่งรถยนต์นะคะ เด็กๆก็ควรจะคาดเข็มขัดนิรภัยเสมอนะคะ แล้วก็ก่อนที่เด็กๆจะเดินทางนะคะ เด็กๆก็ควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนการเดินทางนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานะคะขึ้นรถไฟเราก็ไม่ควรที่จะยื่นหน้าออกไปทางหน้าต่างนะคะ เพราะว่าข้างทางอาจจะมีต้นไม้หรือว่าอาจจะมีสะพานนะคะ แล้วก็ความเร็วของรถไฟก็อาจจะทำให้เด็กๆนะคะ พลัดตกจากรถไฟไปได้ค่ะ แล้วก็เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการเดินทางในเวลากลางคืนนะคะ เพราะว่าเวลากลางคืนนะคะ จะทำให้เรามองเห็นไม่ชัด แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วเมื่อเวลาที่เด็กๆนะคะ ขึ้นรถประจำทางนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะสังเกตป้าย ก็ควรลงให้ตรงป้ายนะคะ แล้วก็ก่อนที่เด็กๆจะลงนะคะ เด็กๆต้องคอยสังเกตนะคะ รถว่ารถจอดสนิทหรือยัง ถ้ารถจอดสนิทแล้วให้เด็กๆค่อยๆเดินลงมาค่ะ แล้วก็การโดยสารทางเรือนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ทุกคนเขาจะใส่เสื้อชูชีพนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง เวลาเกิดอุบัติเหตุเรืออาจจะล่ม เราก็จะปลอดภัยนะคะ ไม่จมน้ำ แล้วก็เวลาที่เด็กๆขึ้นเครื่องบินนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรจะเล่นโทรศัพท์มือถือบนเครื่องบินนะคะ เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเด็กๆอาจจะไปรบกวนการบินนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การเดินทางกันไปแล้ว การเดินทางมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ
สามประเภทค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
มีทางอากาศ ทางบก และก็ทางน้ำค่ะ
ทางอากาศอย่างเช่นยานพาหนะอะไรคะ
เครื่องบินค่ะ
แล้วทางบกล่ะคะ
รถยนต์ค่ะ จักรยานยนต์ แล้วก็จักรยานค่ะ
โอเคค่ะ แล้วทางน้ำล่ะคะ
เรือค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ นี่นะคะก็จะเป็นการเดินทางของแต่ละคนนะคะ บางคนอาจจะเลือกเดินทางทางน้ำ ทางบกหรือทางอากาศนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟิล์มกับคุณครูนุ่มนิ่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย